อายุน้อยร้อยล้าน สองพันยี่สิบสอง ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ทศวรรษที่ สอง เรายังคงมุ่งมั่นออกเดินทางทุกทิศทั่วไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ อายุน้อยร้อยล้านสัปดาห์นี้พบกับนางงามพันล้าน ซี อี โอ ผู้ทรงพลังที่คว้าสองมงกุฎชนะเลิศในเวทีระดับโลกสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย กับตำแหน่ง Missus Heritage International และรางวัล EnvironmentalAmbassador
สวัสดีค่ะ My name is ฝน ฝนทิพย์ศรีวรัญยู I'm represent Thailand.
รวมทั้งเป็น ซี อี โอ พันล้านของบริษัทปุ๋ยไอออนิคที่กำลังมีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์สูงสุดในประเทศ และมียอดการส่งออกมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก เติบโตขึ้นสู่บริษัทยอดขาย หนึ่งพัน ล้านบาท คนคนเดียวที่สามารถตอบได้ทั้งในมุมธุรกิจ สิ่งแวดล้อม และการท่องเที่ยวที่กำลังเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ
สำหรับรายการของเรานะครับคงมีความฝันฮะที่อยากจะเจอผู้หญิงสวยๆสักคนเป็นนักธุรกิจฮะที่มีธุรกิจมูลค่าร้อยล้านพันล้านสามารถที่จะบอกเราเรื่องราวฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าในเรื่องของภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวครับที่พูดทั้งหมดนี้ฮะรวมตัวอยู่ในคนคนเดียวครับช่วงต่อไปนี้ฮะจะขออนุญาตพาไปพบกับนักธุรกิจมูลค่าพันล้านฮะและสำคัญเพิ่งได้มงกุฎฮะจากการประกวดนางงามจากประเทศมาเลเซียในด้านของวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะครับขอพาคุณไปพบกับคุณฝนฮะ ซี อี โอ ของบริษัทไอออนิคและสามารถที่จะเป็นนางงามด้วยวัย สามสิบเก้า ปีครับไปพบกับเธอกันครับ คุณฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
และนี่นะฮะคือ ซี อี โอ นางงามนักธุรกิจพันล้านผู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเกษตรยุคใหม่ รวมอยู่ในตัวคนเดียวเลย <laughs> ต้องขอบคุณคุณฝนมากๆเลยนะครับที่มาบอกว่าให้แรงบันดาลใจเราในวันนี้นะฮะกับอายุน้อยร้อยล้านคุณฝนเป็นนางงามประเภทไหนเวทีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ฝนเพิ่งกลับจากมาเลเซียค่ะ ได้ Missus Heritage International ชนะเลิศมาค่ะ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งค่ะ
เอ เวทีนี้คืออะไรให้ความสำคัญกับอะไรครับ
เวทีนี้นะคะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะสามารถเข้าประกวดได้ค่ะ
ครับ และทราบมาว่าไม่ได้ได้แค่มงเดียวด้วย
ได้ทูตสิ่งแวดล้อมนานาชาติด้วยค่ะ
ทูตสิ่งแวดล้อมเป็นไงครับ
ก็จริงๆก็เป็น EnvironmentalAmbassador ทำหน้าที่ที่ช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ
สิ่งแวดล้อมโลกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ามันต้องได้รับการใส่ใจมากเลยเพราะว่าสภาวะสังคมตอนนี้อย่างวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ยมันทำให้ Food Crisis เกิดขึ้นทั่วโลก อย่างรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันแล้วก็ปุ๋ยรายใหญ่ของโลก
ครับ
ส่วนยูเครนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกพวกอาหาร ข้าวสาลี ข้าวโพด
อืม
เมื่อมีสงครามเกิดขึ้น ก็เลยทำให้การส่งออกพวกนี้อาจจะชะลอตัวชะงักลง
ครับ
ราคาของพืชผลแล้วก็ปุ๋ยก็กระโดดสูงตามไปด้วย ถ้าเทียบราคาปุ๋ยวันนี้กับเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ราคาปุ๋ยเคมีวันนี้สูงกว่าปีที่แล้ว สาม เท่าตัว
โอ้โฮ นั่นหมายความว่าปุ๋ยก็เป็นต้นทานของสิ่งที่เรากินหลายๆอย่าง
ใช่ ถ้าปุ๋ยแพง ข้าวก็แพง ผักผลไม้ก็แพง รวมไปถึงอาหารสัตว์ต่างๆด้วย เพราะว่าเราจะต้องปลูกพืชไปเลี้ยงสัตว์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันกระทบหมดเลยค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยฝนก็เลยคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยโชคดี
ครับ
ที่มีแหล่งผลิตแหล่งวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเลยค่ะ มาจากพวกโรงงานต่างๆ จากเวสต่างๆ ที่เราสามารถเอามาแปรรูปแล้วก็สร้างประโยชน์กลับเป็นปุ๋ยให้กับเกษตรกรไทยได้ใช้ได้ด้วย
ครับ ถ้าคุณผู้ชมฮะเพิ่งเข้ามาดูและไม่แน่ใจนะฮะ นี่คืออายุน้อยร้อยล้านนะครับ ไม่ใช่เวทีประกวดนางงามแต่อย่างใด
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถามตอบมันขึ้นอยู่กันบนเวทีนางงามเลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ และ Miss Heritage ครับ ความสำคัญเวทีนี้คืออะไรครับ
เวทีนี้เนี่ยให้ความสำคัญอยู่ ห้า เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของมรดกโลก
ครับ มรดกโลก
ค่ะ เรื่องที่สองก็เป็นวัฒนธรรม
ครับวัฒนธรรม
ค่ะเรื่องที่สามสันติภาพ
สันติภาพ
เรื่องที่สี่คือสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องที่ห้าคือการท่องเที่ยวค่ะ
การท่องเที่ยว เมืองไทยการท่องเที่ยวสำคัญไหมครับ
สำคัญมากเลย
ครับ
ค่ะ ปีปีหนึ่งไทยเราเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาเที่ยวกับเราเนี่ยเกือบ สี่สิบ ล้านคนต่อปี
เยอะมาก
สามสิบเก้าจุดเก้า ล้าน
เอาง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าใช้กันคนละแบบว่า พัน บาทนะ
โอ้โห
นี่ก็ สี่หมื่น ล้านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเงินหมุนเวียนในประเทศ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยชะงักลงไป สอง ปี
ครับ
ค่ะ ฝนก็เลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีทองของไทยเลยที่จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับคืนมาได้ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความภูมิใจมากๆเลยด้วยความที่ฝนนะได้มงชนะเลิศมา
ครับ
ก็เลยได้เป็นสิทธิ์ที่เป็น host country คือไทยแลนด์เนี่ยสามารถเป็นเจ้าภาพในการประกวด
ครับ
Miss and Missus Heritage ในปีหน้าได้ก็คือจะเป็นประเทศที่สามารถต้อนรับนางงามทั่วโลกมาได้เลย
ครับ ปีหน้าจะมีสาวสวยๆ
ค่ะ
แบบคุณฝนมาอีกทั่วประเทศไทยใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ แล้วทราบมาว่าประเทศไทยของเราได้ยูเนสโกด้วย
ได้อยู่
เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยว
หก แห่งด้วยกันค่ะเป็นทางวัฒนธรรม
ครับ
สาม แห่ง แล้วก็เป็นด้านสิ่งแวดล้อมอีก
ครับ
สาม แห่งด้วยกันค่ะ
ครับ
ก็จะมีทางด้านบ้านเชียงนะคะ อยุธยา สุโขทัย ส่วนทางด้านธรรมชาติก็จะมีเขาใหญ่ แก่งกระจาน แล้วก็ห้วยขาแข้งค่ะ
ครับ ในฐานะที่เป็นแบบว่านางงามที่บอกว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวด้วย เชิงวัฒนธรรมด้วย
ค่ะ
ต้องเรียนถามครับ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของพวกเราครับ ประเทศไทยในปีหน้าจะเป็นอย่างไรครับ
จริงๆฝนอยากจะให้กำลังใจ นะคะ กระตุ้นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่อยู่ที่เมืองรอง เพราะว่าฝนว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลย
ครับ ครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกลับบ้านเกิด ไปทำอาหาร ไปทำเปิดร้านอะไรน่ารักน่ารักค่ะ แล้วเป็นแหล่งที่น่าท่องเที่ยวมาก พวกน่านแม่ฮ่องสอนเนี่ยหรือว่าเมืองรองต่างๆ ฝนก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคนไทยเนี่ยเราไปเที่ยวไปเรียนรู้วัฒนธรรม Don't go there but live there นะคะ
อ้อ
ก็คือไปอินกับ culture ของของที่สถานที่นั้นๆจริงๆ
ครับ
เมื่อคนไทยเนี่ยไปเที่ยวก่อน Facility ต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้น โรงแรม พวกร้านอาหารดีๆ แหล่งท่องเที่ยวดีๆ ก็จะเกิดขึ้น และฝนก็เชื่อว่าพอ Facility เกิดจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวเมืองรองได้ด้วย เป็นการที่ช่วยกระตุ้นให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ากระเป๋าคนไทยจริงๆค่ะ
ครับ ครับ นี่คือ part ของนางงามที่ได้รางวัลแล้ว part ของนักธุรกิจครับ ทราบมาว่าเป็นนักธุรกิจพันล้านด้วย ทำธุรกิจอะไรครับ
ตอนนี้ฝนเป็น ซี อี โอ อยู่ที่บริษัทปุ๋ยไอออนิคค่ะ
ครับ
ไอออนิคเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ แล้วก็สารปรับสภาพดิน ทั้งชนิดเม็ดน้ำ แล้วก็ผงค่ะ
ครับ ช่วยบอกให้เราชื่นใจได้ไหมครับ ยอดขายของไอออนิคนี่ปีละเท่าไหร่ครับ ในปีที่ผ่านมาครับ
ปีนี้ไอออนิคแล้วก็บริษัทในเครือนะคะ ได้ยอดขาย หนึ่งพัน ล้านค่ะ
หนึ่งพัน ล้านขายอะไรกันนะคุณฝนพันล้านนะครับ
ค่ะ เราก็เน้นขายในประเทศด้วย แล้วก็สร้างแบรนด์ แล้วก็ส่งออกด้วยค่ะ
ในประเทศกับต่างประเทศยอดขายแบบว่าเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะมุ่งเน้นตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้เราส่งออกอยู่ที่ สามสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ เพื่อลดความผันผวนจากปัจจัยในประเทศด้วย เพราะว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยมันก็จะมีในประเทศก็คือจะมีเรื่องภัยน้ำท่วม ภัยแล้ง พืชผลการเกษตรบางช่วงก็ราคาตกต่ำ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยซื้อปุ๋ยน้อยลง
ครับ
แล้วเราเองเนี่ยเราก็อยากที่จะกระตุ้นรายรับของประเทศโดยการที่ส่งออกปุ๋ยไปที่ต่างชาติด้วย เพราะว่าตอนนี้ประเทศหลักๆเนี่ยให้ความสำคัญแต่ปุ๋ยเคมีเป็นหลัก
ครับ
และประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีคุณภาพอันดับต้นๆของโลกค่ะ
ครับ ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมี แล้วก็ปุ๋ยไอออนิคแตกต่างกันยังไงครับ
ค่ะ คือตอนนี้เกษตรกรไทยเราเนี่ยนะคะใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
มูลค่าของตลาดปุ๋ยของบ้านเราเนี่ยประมาณแสนล้าน
เยอะมาก
ซึ่งเรานำเข้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นปุ๋ยเคมี
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแสนล้านนำเข้าจากต่างประเทศเกษตรกรไทย
เก้าหมื่น กว่าล้านเลยค่ะ แล้วเราพยายามที่จะรณรงค์ตรงนี้ว่าเราเองเนี่ยเรามีทรัพยากรในประเทศที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้สามารถใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีได้ค่ะ
ครับ ก็คือเรามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เถอะ แล้วปุ๋ยอินทรีย์ดียังไงครับ แตกต่างจากปุ๋ยเคมียังไงไหม ข้อดี ข้อดี
คือลองจินตนาการว่าถ้าเราอยู่ในป่าเนี่ย คือพืชเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ย เพราะว่ามันจะเกิดการทับถมของพวกซากพืชซากสัตว์ แล้วก็มีจุลินทรีย์มาแปลงสภาพให้กับพืชเนี่ยให้อยู่ในรูปของธาตุอาหารที่พืชเนี่ยดูดเอาไปใช้งานได้
อ๋
แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในป่าแต่เราเป็นการทำไร่ทำสวนตามพื้นที่ของเรา
ครับ
เมื่อเราปลูกพืช พืชเนี่ยดูดธาตุอาหารในดินเอาไปใช้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเติมกลับไปให้พืชด้วย แต่ว่าเกษตรกรทุกวันนี้ส่วนมากให้กันแค่ สาม ธาตุก็คือ เอ็น พี เค ก็คือธาตุอาหารของพืชเนี่ยให้ไม่ครบถ้วน การทำการเกษตรซ้ำๆซ้ำๆที่เดิม พืชเนี่ยมันก็จะจะเกิดอาการขาดธาตุพวกธาตุรองกับธาตุเสริม
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกปีทุกปีเกษตรกรก็เลยจำเป็นจะต้องให้ปุ๋ยมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
เพื่อให้ได้ผลผลิตเท่าเดิม แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้พืชเนี่ยเป็นโรคได้นะคะ พวกแคะแกรน พวกขาดจุลินทรีย์ต่างๆ ในการย่อยสลายด้วย แล้วก็ทำให้ดินเป็นกรด มันก็เลยมีความจำเป็นในการที่เราจะต้องให้ปุ๋ยเข้าไปเพื่อปรับสภาพพื้นดินให้เหมือนดินในป่า
ครับ อ๋อทำให้สิ่งที่บอกว่าเอามาปลูกเหมือนอยู่ในป่าเพราะเพราะในป่าไม่เห็นต้องให้เคมีเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับปุ๋ยอินทรีย์ตันละกี่บาท
<laughs> ตอนนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตันละ หกพัน บาท
หกพัน บาทปุ๋ยเคมีตันละกี่บาท
ค่ะ ประมาณ สามหมื่น ค่ะ
โอ้โหแพงกว่าตั้งเยอะแน่
ใช่ค่ะ
นี่เราควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันเลยครับ
ต้องผสมผสานกันแล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนเนี่ยจะเหมาะสมกับแบบไหน
อ่า
เราควรจะให้ปุ๋ยตามความต้องการของพืชจริงๆ โดยการที่เราเอาดินจากเกษตรกรเนี่ยมาวิเคราะห์ก่อนว่าในดินเนี่ยมีธาตุอะไรอยู่บ้าง แล้วเขาต้องการจะปลูกพืชอะไรนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าในดินของเขาเนี่ยสมมุติว่ามีโพแทสเซียมสูงอยู่แล้ว เราก็สามารถออกแบบสูตรให้ไม่ต้องใส่โพแทสเซียมเยอะ ใส่ให้มันพอดีพอดี เพราะฉะนั้นพืชก็สามารถดูดซึมธาตุอาหารได้อย่างเหมาะสม เกษตรกรก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ
โอ้โหบอกให้ชื่นใจดีได้ไหมครับยอดขายไอออนิคเท่าไหร่นะครับ
พันล้านค่ะ
พันล้านคุณนางงามฝนครับในฐานะที่บอกว่าเป็นนักธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ agriculture และเกี่ยวกับเรื่องเกษตรด้วยครับพื้นที่ยืนของคนไทยครับในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้มันจะเกิด food crisis ขึ้น ซึ่งเมืองไทยของเราเนี่ยเราถูกโปรโมทให้เป็นครัวของโลกอยู่แล้ว มีแหล่งผลิตอาหารชั้นเยี่ยมอยู่ที่ประเทศไทยด้วยความอุดมสมบูรณ์ และเทคโนโลยีของการผลิตเพิ่มผลผลิตของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเราจะต้องมีระบบการจัดการให้พื้นที่หนึ่งเนี่ยสามารถสร้างผลผลิตให้ได้มากกว่าเดิม และต้นทุนที่ถูกลงนะเพื่อเราจะได้ส่งออกอาหารแล้วก็พวกปุ๋ยต่างๆเนี่ยไปสู่โลกให้โลกเนี่ยได้มีของดีแล้วก็ของราคาถูกใช้ค่ะ
ครับผลผลิตของคนไทยดีไหมครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เทียบกับโลกภายนอกนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะบริหารจัดการแปลงให้น้ำให้ปุ๋ยที่มีคุณภาพอย่างถูกวิธี ผลผลิตต่อพื้นที่เนี่ยจะสามารถเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าได้เลยค่ะ
ครับ แล้วผมก็ไปอ่านประวัติคุณฝนเห็นคุณฝนชอบพูดคำหนึ่งคือ unstoppable ชอบคำคำนี้มากเลย มันคืออะไรในความหมายของคุณฝนครับ
ฝนคิดว่าเราจะต้องคิดให้ใหญ่ด้วยใจที่ปล่อยวาง หมายความว่าเราจะต้องตั้งเป้าก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรไปสู่จุดไหน แล้วก็จะต้องทำด้วยความสนุก แล้วก็ให้สุขกับผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็จะทำให้มันสนุกแล้วก็เคลื่อนเข้าหาเป้าหมาย ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ไม่ว่าว่าจะได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีถึงแม้ว่าจะไม่ไปถึงเป้าหมาย แต่เราก็จะพัฒนาตัวเองไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ คิดให้ใหญ่ด้วยใจที่ปล่อยวาง
อ๋อ อ่าพอผมเชื่อว่านี่จะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทุกคนนะครับ
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงต่อไปครับ Unstoppable คิดให้ใหญ่ด้วยใจที่ปล่อยวาง เดี๋ยวคุณฝนมาให้รายละเอียดเราได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โลกไม่ได้สนใจว่าคุณรู้อะไร แต่สนใจว่าคุณจะทำอะไรกับสิ่งที่คุณรู้ วิล ริชาร์ดสัน กว่าที่คุณฝนทิพย์จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องนางงามและธุรกิจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เส้นทางชีวิตของเธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปฟังกันต่อเลยครับ
จากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของเราในวันนี้นะฮะ Unstoppable อย่าให้อะไรมาหยุดยั้งเราได้ เผื่อว่าอันนี้จะเป็นคาถาให้พวกเราในปี สองห้าหก นะคุณฝน
ค่ะ
มันคืออะไรครับสำหรับคุณฝนและคุณฝนดำเนินชีวิตกับอะไรไม่หยุดยั้งเราได้กับ
จริงๆ Unstoppable เนี่ยมันก็คือจะถูกแบ่งออกเป็นสองหมวดด้วยกันนะคะ ก็คือทั้งในเรื่องของส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของการงานด้วย
สำหรับธุรกิจของคุณฝนครับ ไอออนิค เป็นยังไงครับ คุณฝนเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างไร แล้วต้องผ่านการเรียนรู้แล้วก็ไม่หยุดยั้งอะไรอย่างไรบ้างครับ
ไอออนิค เนี่ยฝนทำมา สิบห้า ปีกับการเป็น ซี อี โอ นะคะ แล้วก็จะเริ่มจากการที่สร้างคนสร้างอาชีพเป็นหลัก ในเรื่องของการรับจ้างผลิตปุ๋ย สร้างแบรนด์ให้กับผู้คนที่มีความสนใจทางการเกษตร แล้วก็ต่อยอดให้เขาให้ความรู้ในการส่งเสริมพืชต่างๆ ให้กับคนที่สนใจ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีความสนใจทางด้านการเกษตรนะคะ เดินมาหาเรา เราก็จะให้ความคำแนะนำตั้งแต่นับหนึ่งจนถึงขายเลย ก็คือรับจ้างขึ้นทะเบียนทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ตราสินค้านะคะ เอาดินมาวิเคราะห์ แล้วก็แนะนำสูตรที่เกษตรกรต้องการนะคะ รวมถึงเอาไปขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร ออกแบบบรรจุภัณฑ์ทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ความรู้แล้วก็อบรมอย่างต่อเนื่อง ให้เขาเนี่ยมีมีองค์ความรู้จริงๆในการไปแนะนำเกษตรกรต่อ พูดง่ายๆก็คือว่าสร้างให้เขาเนี่ยเป็นผู้รู้ทางด้านการเกษตรคนหนึ่งในการต่อยอดในการสร้างอาชีพให้กับคนอื่นๆต่อๆไป
ตอนนี้สร้างแบรนด์ให้กับปุ๋ยมาแล้วทั้งหมดกี่แบรนด์ครับ
ร้อยกว่าแบรนด์ค่ะ
ร้อยกว่าแบรนด์ครับ
ห้าร้อยกว่าสูตรที่จดทะเบียน
ห้าร้อยกว่าสูตรปีปีหนึ่งฮะ ผลิตปุ๋ยประมาณกี่ตันครับ
หนึ่งแสนตันค่ะ
โอ้โห สร้างยอดขายเท่าไหร่นะครับ
พันล้านบาทต่อปีค่ะ
พันล้าน
ประเทศไทยเราเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเป็นกลุ่มอาชีพหลักที่เป็นรากฐานของคนไทยจริงๆ ถ้าเราเนี่ยจะเติบโตแล้วให้คนไทยเนี่ยมีความกินดีอยู่ดี จะต้องเริ่มจากคนกลุ่มนี้ก่อนนะคะ เป็นกลุ่มคนที่เราจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ เราเนี่ยพยายามที่จะดำเนินความเป็นอินทรีย์เข้าไปในสายเลือดของคนไทย เนื่องจากว่ามันเป็นรากฐานของคนไทยจริงๆ เราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาต่างชาติในการนำเข้าเคมีมาในประเทศไทยมากนะคะ แต่เราควรที่จะประยุกต์เอาทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยเอามาต่อยอดให้กับผู้คน
ปุ๋ยไอออนิคเนี่ยของคนไทยเนี่ยเป็นของคนไทยโดยแท้จริงเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยส่วนมากก็คือจะใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติ หลักๆก็คือจะมาจากพวก Food Factory ที่เราแปรรูปอุตสาหกรรมอาหารทั้งหมดเนี่ยปีหนึ่งกว่าแสนตัน ที่ปกติแล้วโรงงานเหล่านี้จะต้องเอาไปโยนทิ้งเป็นขยะ แต่เราเอาตรงนี้เอามากลับเอามาให้พืชเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดค่ะ
ครับส่วนใหญ่มาจากอะไรบ้างอะครับ
ก็จะมีจากพวกนม กากงา กากกาแฟ กากเบียร์ เราเอามาแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ค่าในห้องแลบว่ามีค่าธาตุอาหารอะไร แล้วก็ใช้ตรงนี้ในการประกอบสูตรปุ๋ย เหมือนเราเป็นพ่อครัว แล้วก็ดึงมาว่าอ่ะลูกลูกค้าอยากจะได้อะไร พืชอยากจะกินอะไร แล้วเราก็ปรุงให้ เราจะสามารถปรุงสูตรได้หลากหลายเลย เพราะว่าตอนนี้เรารับจ้างผลิตอยู่ร้อยกว่าแบรนด์ เพราะฉะนั้นทุกแบรนด์ก็จะต้องมีเอกลักษณ์ของเขา เราก็จะต้องใส่เอกลักษณ์ให้ไม่เหมือนกันในแต่ละลูกค้าด้วยค่ะ
เป้าหมายต่อไปในปี สองห้าหกหก ของไอออนิคคืออะไรครับ
เราก็จะมุ่งมั่นในการที่เติบโตในการขยายตลาดไปต่างประเทศให้มากขึ้น เพราะว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพในการส่งออก ตอนนี้เราขยายไปได้ สามสิบ ประเทศแล้วนะคะ เราก็มีเป้าหมายที่จะขยายไป ห้าสิบ ประเทศ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะสร้างโรงงานในต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับประเทศที่ว่าเบื้องต้นมีประเทศอะไรบ้างครับอยู่ในทวีปไหนบ้างครับ
เอ่อเราส่งออกมากไปที่แอฟริกานะคะ ปีหนึ่งเนี่ยเราส่งไปที่กานาปีปีหนึ่ง สองหมื่น ตัน
ครับ
เนื่องจากว่าไปที่โกโก้บอร์ดนะคะ เขาต้องการปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก เพราะว่าเขาจะต้องส่งโกโก้ที่เป็นโกโก้ออร์แกนิกไปที่ตลาดยุโรป แล้วและ
อ๋อ
สาเหตุที่เขาจะต้องนำเข้าจากไทย เพราะว่าปุ๋ยเราเนี่ยได้รับการ certify โดย ไอ เอฟ โอ เอ็ม หรือว่ามาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลนานาชาติ
ครับ
นะคะ แล้วทุกปีทุกปีเนี่ยเราส่งปุ๋ยไป สองหมื่น ตัน ค่าส่งเนี่ยแพงกว่าค่าปุ๋ย
ค่าส่งถนนค่าปุ๋ยครับ
<laughs> เขาก็เลยอยากที่จะได้เทคโนโลยีจากเราเนี่ยไปต่อยอดในการสร้างโรงงานที่กาหน้าด้วย
อ๋อนี่หมายความว่าการเพิ่มมูลค่าออร์แกนิกได้ราคาถ้าอยากให้เป็นออร์แกนิกก็ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าผลผลิตเนี่ยปกติเกษตรกรเวลาปลูกพืชใช่ไหมคะ ปลูกพืชทั่วไปอาจจะขายได้เท่านึง แต่ถ้าเกิดได้รับการ certify ว่าเป็นพืชออร์แกนิกเนี่ยจะ double เลย จะสามารถขายได้เพิ่มเป็น สอง เท่าหรือว่า สาม เท่าด้วยค่ะ ค่ะ
ครับและนี่คือ Unstoppable เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแล้วเกี่ยวกับชีวิตแล้วครับการเรียนคุณฝนเป็นไงบ้างครับทราบมาว่าได้ทั้งเกียรตินิยมและได้ปริญญาหลายใบด้วย
ใช่ การเรียน <laughs> เออฝนได้ฝนเรียนจบปริญญาตรีที่ครุศาสตร์จุฬาเกียรตินิยมนะคะ แล้วก็ปริญญาโทที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬา แล้วก็ได้ทุนไปศึกษาต่อปริญญาโทอีกใบหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ก็เป็นทุนที่ทางภาครัฐบาลญี่ปุ่นออกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็จบมาด้วยเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่งค่ะ
โอ้เต็มที่กับชีวิตจริงๆเลยต้องเรียนถามครับเป็น
<laughs>
ซี อี โอ พันล้านแล้วมาเป็นนางงามอะไรคือความฝันอะไรคือสิ่งที่เราอยากไปถึงเป้าหมายนี้นะครับ
จริงๆแล้วไม่เรียกว่าความฝันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นความฝันที่ถูกลืมไปแล้ว หลังจากการประกวดเนี่ยแม่เล่าว่าตอนเด็กๆอ่ะเคยเอารูปพี่ปุ๋ยพรทิพย์ติดเอาไว้อยู่ที่หัวเตียง ความฝันเนี้ยถูกลืมไปเนื่องจากเราโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงตัวเล็ก เราก็เลยไม่คิดว่าเราจะสามารถไปประกวดในเวทีนางงามได้ เราก็เลยมุ่งหน้าทำธุรกิจแล้วก็การเรียนมาโดยตลอด แต่ว่าจังหวะชีวิตเนี่ยโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยมันมันมันเป็นโอกาสที่เราเนี่ยได้ท้าทายแล้วเราเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติตัวเอง เราก็เลยคิดว่ามันลองดูมันก็น่าจะไม่เสียหายอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันน่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ เพราะว่าฝนเองเนี่ยมีพื้นฐานในเรื่องของรำไทยชอบรำไทยอะไรเงี้ยมาตลอด ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะสามารถโชว์ตรงนี้ให้ชาวต่างชาติได้เห็นเนี่ยมันก็น่าจะดีนะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเนี่ยตัดสินใจที่จะไปโชว์ที่มาเลเซีย แต่ว่ามันก็บังเอิญว่าติดมงกลับบ้านมาสองอัน
<laughs> ต้องเรียนถามครับไอ้ความฝันเนี่ยมันถูกลืมหายไปประมาณกี่ปีครับใช้เวลาอายุเท่าไหร่ถึงกลับที่จะแบบว่ามารื้อความฝันในการที่อยากจะเป็นนางงามอะครับ
โอ้โห ประมาณ สามสิบห้า ปีค่ะ
<laughs> ตอนมาประกวดนางงามอายุสามสิบเก้าเนี่ยครับต้องไปเจออะไรบ้างต้องเรียนรู้อะไรบ้างแล้วต้องไปแข่งขันเกี่ยวกับด้านใดบ้างครับ
ค่ะ มันเหมือนการเปิดโลกใหม่เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโลกที่เราไม่เคยอยู่ในแวดวงของนางงามแฟชั่นอะไรมาก่อนเลย เพราะว่าฝนเองเนี่ยตอนเด็กๆฝนก็ชอบทำค่าย ชอบอยู่กับสิ่งแวดล้อม การเกษตรอะไรเงี้ยมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นฝนก็ต้องรื้อฟื้นใหม่หมดเลย ก็คือเรียนรู้ในเรื่องของการเดินแบบ การโพสท่า การออกแบบชุดที่แบบจะต้องเป็นตัวแทนของคนไทยได้อย่างดี เพราะว่าชุดที่ฝนเลือกไปเนี่ยจะเป็นชุดที่เป็นพระแม่โพธิ์ศพนะคะ ก็คือเป็น Goddess of Rice เทพธิดาเกี่ยวกับธัญพืช สิ่งที่ฝนเอาตรงนี้ไปนำเสนอให้กับชาวต่างชาติก็คือว่าเราเสนอว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่บริโภคข้าว ปลูกข้าวและส่งออกข้าวเป็นลำดับต้นๆของโลก
ครับ
นะคะ แล้วเราก็ไปในชุดแบบเทพธิดาแบบถือรวงข้าว แล้วส่วนมากต่างชาติเขาก็จะแบบว้าว เพราะว่าแบบมันเป็นมันชุดของเราอ่ะมันมันมันสื่อถึงวัฒนธรรมแล้วก็มีสตอรี่ด้วย
ครับที่ฝนไปด้วยชุดนี้เพราะว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับปุ๋ยด้วยหรือเปล่าครับ
<laughs> ก็ก็มีส่วนค่ะ เพราะว่าฝนพยายามที่จะลิงก์อะไรหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็นำเสนอที่เราเนี่ยเอ่อเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็เรื่องข้าวเรื่องวัฒนธรรม ให้มันเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันหมด แล้วก็การแสดงที่ฝนเลือกก็จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับรำกินรีด้วย ก็จะเป็นโชว์ความอ่อนช้อยที่มันจะเป็นสืบเนื่องไปกับชุด ที่มันจะสามารถใช้บางส่วนของชุดที่มันเชื่อมโยงกันด้วยค่ะ
ครับ และเป็น ซี อี โอ พันล้านเกี่ยวกับธุรกิจปุ๋ยเนี่ยครับ เอาทักษะ skill เกี่ยวกับเรื่องรำไทยกินรีอย่างนี้มาจากไหนอะครับ
โอ้ยเด็กๆเป็นนางรำค่ะที่โรงเรียน
ล่าเออ
<laughs> ตั้งแต่ประถมค่ะ เป็นนางรำมาตลอด แล้วก็ตอนที่ได้ทุนไปอยู่ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ทำงานใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาถือว่าเขามีเงินให้อยู่แล้ว ฝนก็เลยไปโชว์วัฒนธรรมไทยตามพวกร้านอาหาร ตามสถานที่พวกสถานทูตต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วตอนเรียนจบเขาให้ใส่เขาให้เลือกว่าใส่กิโมโนก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นชุดสูทหรือว่าชุดประจำชาติฝนก็เลือกใส่ชุดไทยเลย เพราะเราจะชอบนำเสนออะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย
เขาใส่กิโมโนกัน
ค่ะ
เราใส่ชุดไทยโอ
ชุดไทยเลย
้
<laughs> ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะถามว่าอายุ สามสิบเก้า แล้วครับ แต่งงานแล้วมาประกวดนางงามทำไม ทำไมถึงมาประกวดนางงามครับ มันสายไปไหมมันแก่ไปหรือเปล่า
จริงๆมันสายไปไหม คิดอยู่เหมือนกันค่ะพี่ก้องหนูก็คิดว่ามันแบบอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายละ
<chuckles>
เพราะว่าลูกอ่ะลูกชายมากระซิบว่าอยากจะให้แม่เนี่ยแบบว่าโชว์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะตอนแรกเราเองก็บอกตรงๆว่าแบบไม่ได้มีความมั่นใจ แต่ว่าลูกชายเขาพูดบอกว่าแบบ you are perfect in your way อะไรเงี้ยค่ะ คือแบบคือไม่ต้องไปแคร์ว่าคนอื่นจะพูดว่าอะไร แต่ว่าเราทำให้มันดีที่สุด
ครับ
ในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ภาคภูมิใจไปกับความสำเร็จนี้
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งตรงนี้ได้ ในเมื่อว่าเอ่อเราสามารถถ่ายทอดวัฒนธรรมได้ ถ่ายทอดความเป็นไทยได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพุ่งไปให้สุดค่ะ
ครับ งั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ครับ จากการที่เราตัดสินใจเข้าประกวดตอนอายุ สามสิบเก้า แนวคิดอันเนี้ยครับ แล้วก็บทเรียนครั้งเนี้ยมันสามารถที่จะมาต่อยอดอะไรหลาย ๆ คนที่จะต้องเผชิญในปี สองห้าหกหก ที่จะมาถึงนี้ยังไงได้บ้างครับ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำตามสิ่งที่ตัวเองเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ ไม่ว่าว่าจะใหญ่หรือจะเล็ก หรือว่าจะมีคุณค่าแค่ไหน แต่ว่าอยากจะให้เห็นคุณค่าในความที่เราเป็นเรา แล้วก็ให้เกียรติตัวเอง ให้ความสุข ให้ความสนุก แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มความสามารถค่ะ
มันยากไหมครับ การที่คนคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาครับ ทำอะไรที่มันเต็มที่ทุกอย่างได้เหมือนกับคุณฝนเนี่ยครับ
มันต้องสนุกไปกับทุกการกระทำค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่สนุกเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ
ครับ
ต้องปล่อยวางด้วยค่ะไม่งั้นมันจะเครียด
ต้องปล่อยวางด้วย
ฝนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการลุยไปหาความฝันค่ะ
เพราะฉะนั้นฮะ ก่อนจากกันฮะ ขอกำลังใจฮะ ให้พวกเราสามารถลุกขึ้นมา ต่อสู้ตามหาความฝันด้วยใจที่สนุก แล้วก็ปล่อยวางได้ครับ
ในปีใหม่นี้นะคะ ฝนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มุ่งเดินตามหาความฝัน คิดให้ใหญ่ด้วยใจที่ปล่อยวาง ทำให้สนุกสุขกับผลลัพธ์นะคะ แล้วคุณจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปค่ะ
Unstoppable อย่าให้อะไรมาขวางกั้นศักยภาพและความสำเร็จของคุณได้ จงอย่าหยุดที่จะพัฒนา เดินหน้าคิดให้ใหญ่ กล้าที่จะตั้งเป้าหมายและไปให้ถึง ขอเพียงมีความมุ่งมั่นที่มากพอ อย่ายอมแพ้ ตั้งสติกับสิ่งที่เจอ ใช้สิ่งที่คุณมี ค่อยๆแก้ในทุกๆปัญหา พยายามและฝึกฝนตนเอง ทะลุขีดทุกข้อจำกัดไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน อายุเท่าไหร่ สถานะใด คุณก็จะค้นพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในสักวัน อายุน้อยร้อยล้าน ฝนทิพย์ ศรีวรัญญู
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ และก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ